ไอห้องน้ำกดที่ไอ้นี่นะ
เออ
ผู้หญิงอะ
โอเคสวัสดีครับพบกับรายการ HFHOFIN นะครับ วันนี้เราจะมาต่อเกม Troll Face part สองต่อกันเลยนะครับ เนื่องจากเราไม่ผ่านเราไปเล่นเกมอื่น โอ้ย
กาก
ว่ากากจริงๆโอเค ด่านนี้ให้เรากดตรงนี้ โอเค
นำ
แล้วก็เข้าแม่งเลย
แค่สองตัว
เออ
จั่วไม่แนะนำตัว
ด่านนี้เออ เออ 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 โอเคนะครับ
ไอ้กายไม่แนะนำวะ
โอเค เราอยู่คุณเพลงนะครับ โอเค เราผ่านแล้ว เราผ่านกันแล้ว โอเคนะ
ชื่อเพลงก็เขียนเพลง
โอเคนะครับ เกมนี้แม่งรักถุยมากเลยด่านเนี้ย โอ้ย อะไรวะ เอ้า แล้วมันด่านนี้มัน แล้วไม่ไงให้กูทำไงเนี่ย
เอาเนอะ
เพลงไอ้ด่านวัวกระทิง อ๋อ นี้มันซิป เออ เล่นแล้วเสือกลืมอีก
ดูเอาเองเด็กโง่
ปะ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 แปะ ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าไปครึ่งรถ อย่าเข้าไปเกิน
ก็บอกว่าอย่าเลยไม่กล้าเลย
โอเค แค่นี้เราก็เราผ่านนะครับ ด่านนี้ โอเค ผ่านแล้ว
ไม่ผ่าน
โอเค เจอเดินเดิน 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 ด่านนี้ห้ามไปยุ่งกับไฟแม่ง ให้เรากดเดินไปอย่างเดียว
อย่าไปยุ่งกับกระเทยกายนะกระเทยกายหื่น
โอ้ย
ครับ
เงียบอะไรมึงอะ
ทำไมอ่ะ ไม่ไม่ถูกอ่ะ
กูไม่ได้เป็นกระเทยหา
กระเทยลิง
โอเค เราก็จบกันแล้วนะครับ สิบนาทีอะไรออนโซเฟส โอเคนะครับ เราก็จบกับเกม
กระเทยลิง
หน้าตืดกันแล้วนะครับ งั้นขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ